ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่ สี่สิบ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
ความว่าโอ้วงวานของอิสราเอลเอ๋ยจงรำลึกถึงความเมตตาของข้าที่ได้ให้ความเมตตาแก่พวกเจ้าและพวกเจ้าจงรักษาสัญญาของข้าให้ครบถ้วนข้าก็จะรักษาสัญญาของพวกเจ้าให้ครบถ้วนเช่นกันและเฉพาะข้าเท่านั้นที่พวกเจ้าต้องเกรงกลัว คำอธิบายของอายะนี้เมื่อกล่าวถึงบานีอาดัมแปลว่าลูกหลานของอาดัมซึ่งหมายถึงมนุษย์ทั้งหมดแต่ในอายะนี้พระองค์อัลลอฮ์ทรงขึ้นต้นอายะด้วยการเรียกบานีอิสราเอลหมายถึงผู้ที่เป็นเชื้อสายวงวานของอิสราเอลคำว่าอิสราเอลมีต้นกำเนิดจากภาษาฮิบรูประกอบด้วยสองคำด้วยกันคืออิสรอและคำว่าอีลคำว่าอิสรอมีความหมายตรงกับภาษาอาหรับคำว่าอับดุลแปลว่าบ่าวส่วนคำว่าอีลตรงกับคำว่าอิละห์แปลว่าพระเจ้าเพราะฉะนั้นอิสราเอลจึงแปลว่าบ่าวของพระเจ้าหรือบ่าวของอัลลอฮ์นั่นเองอิสราเอลคือฉายาของท่านนบียะกูบอะลัยฮิสสลามผู้เป็นบุตรของนบีอิสฮักบุตรของนบีอิบรอฮีมในตัฟซีรอิบนุกะซีรได้นำเอาหะดีษจากบันทึกของอบีดาวุดอัตตยาลิซีมาระบุว่าท่านอิบนุอับบาสได้กล่าวว่าชาวยะฮูดกลุ่มหนึ่งได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านได้กล่าวแก่พวกเขาว่าพวกท่านรู้ไหมว่าอิสราเอลก็คือยะกูบพวกเขาตอบว่าใช่แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าโอ้ข้าแต่อัลลอฮ์ได้โปรดเป็นพยาน โปรดดูตัฟซีรอิบนุกะซีรเล่มที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งร้อยสิบแปดท่านอิบนุอับบาสกล่าวว่าแท้จริงคำว่าอิสราเอลก็คือคำเดียวกันกับที่ท่านกล่าวว่าอับดุลลอฮ์โปรดดูตัฟซีรอัตตอบารีเล่มที่หนึ่งหน้าที่สองร้อยสี่สิบแปดดังนั้นนบียะกูบอะลัยฮิสสลามก็คือต้นกำเนิดของชนชาวยะฮูดและนาซอรอซึ่งชนทั้งสองกลุ่มนี้ต่างก็มีนบีและได้รับคัมภีร์กล่าวคือในกลุ่มชนของชาวยะฮูดพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงแต่งตั้งท่านนบีมูซาและประทานคัมภีร์เตารอตให้แก่พวกเขาและในกลุ่มชนของชาวนาซอรอพระองค์อัลลอฮ์ทรงแต่งตั้งนบีอีซาและประทานคัมภีร์อินญีลให้แก่พวกเขาเช่นเดียวกันดังนั้นทั้งชนชาวยะฮูดและนาซอรอ จึงถูกเรียกรวมอีกชื่อหนึ่งว่าอะห์ลุลกิตับหรือชาวคัมภีร์นั่นเอง พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงเรียกเหล่ายะฮูดและนาซอรอด้วยการอ้างถึงบรรพบุรุษของพวกเขาด้วยคำว่า ยาบานีอิสราเอลโอ้วงวานของอิสราเอลเอ๋ยแม้ว่าประโยคนี้จะเป็นคำที่เรียกรวมแต่ก็เจาะจงถึงเหล่ายะฮูดเป็นกรณีเฉพาะซึ่งท่านอิบนีอับบาสได้อธิบายข้อความนี้ว่าโอ้ชาวคัมภีร์เอ๋ยโดยเฉพาะบรรดานักพจน์จากชาวยะฮูดโปรดดูตัฟซีรอัตตอบารีเล่มที่หนึ่งหน้าที่สองร้อยสี่สิบเก้าจงรำลึกถึงความเมตตาของข้าที่ได้ให้ความเมตตาแก่เจ้าคือความเมตตาที่พระองค์ได้ทรงแต่งตั้งศาสนทูตในหมู่พวกเขาอีกทั้งยังทรงประทานคัมภีร์ให้แก่พวกเขาท่านมุจาฮิดกล่าวว่าความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อพวกเขาคือการที่พระองค์ทรงทำให้น้ำพุ่งพวยออกมาจากซอกหินให้นกคุ้มและน้ำตาลฟ้าเป็นอาหารแก่พวกเขาช่วยให้พวกเขาปลอดภัยจากการตกเป็นทาสและสักการะต่อฟิรอูนท่านอบุลอาลียะห์กล่าวว่าความเมตตาของพระองค์คือให้พวกเขามีนบีและรอซูลอีกทั้งทรงประทานคัมภีร์ให้แก่พวกเขา โปรดดูตัฟซีรอิบนุกะซีรเล่มที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งร้อยสิบแปดเหล่านี้คือความเมตตาที่ชนชาวยะฮูดได้รับในขณะที่ไม่มีกลุ่มชนใดได้รับความเมตตาอย่างมากมายเช่นนี้ในยุคนั้นดังเช่นที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวถึงถ้อยคำของนบีมูซาว่า
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
ความว่าและจงทบทวนขณะที่มูซาได้กล่าวแก่กลุ่มชนของเขาว่าโอ้กลุ่มชนของฉันพวกเจ้าจงรำลึกถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อพวกเจ้าโดยพระองค์ได้ให้มีบรรดานบีในหมู่พวกเจ้าและได้ทรงให้พวกเจ้าเป็นกษัตริย์และทรงประทานให้แก่พวกเจ้าด้วยสิ่งที่ไม่เคยให้แก่คนใดในประชาชาติอื่นมาก่อนซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่ยี่สิบพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงกำชับให้เหล่ายะฮูดรักษาพันธสัญญาที่มีต่อพระองค์โดยกล่าวว่าและพวกเจ้าจงรักษาสัญญาของข้าให้ครบถ้วนคือการน้อมรับอิสลามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาประกาศด้วยเชื่อมั่นและปฏิบัติตามซึ่งเรื่องราวของท่านนบีมุฮัมมัดได้ประจักษ์ต่อพวกท่านแล้วดังที่ถูกระบุอยู่ในคัมภีร์อัตเตารอชท่านอบุลอาลียะห์กล่าวว่าและพวกเจ้าจงรักษาสัญญาของข้าให้ครบถ้วนคือพันธสัญญาที่มีต่อบ่าวของพระองค์หมายถึงศาสนาอิสลามของพระองค์ที่พวกเขาจะต้องปฏิบัติตามส่วนประโยคที่ว่าข้าก็จะรักษาสัญญาของพวกเจ้าให้ครบถ้วนเช่นกันท่านดอฮากล่าวว่า จากอิบนิอับบาสในข้อความที่ว่าข้าก็จะรักษาสัญญาของพวกเจ้าให้ครบถ้วนเช่นกันเขากล่าวว่าหมายถึงพอใจพวกเจ้าและให้พวกเจ้าได้เข้าสวรรค์ท่านซุดดีท่านดอฮากท่านอบุลอาลียะห์ท่านรอบีอะบินอานัสก็ได้กล่าวไว้ในทำนองนี้เช่นเดียวกันโปรดดูตัฟซีรอิบนิกะซีรเล่มที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งร้อยสิบแปด